สวัสดีเพื่อนชาวลุนมิดการใน Ragnarok Origin ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Earth Lord สัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถโดดเด่นที่ค่อนข้างเหมาะกับการเอามาใช้ในการแท้งรวมไปถึงทำให้ตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถทั้งสองอย่างนี้แล้วนะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม MARK BREAKER ขอแนะนำให้รู้จักร้าน CGC Thailand บริการขายบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด 24 ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นเพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน CGC Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage CGC Thailand หรือเว็บไซต์ www.cgcthailand.com โดยสำหรับ Earth Lord นั้นถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่ากลับมีลักษณะเป็นแค่ขนาดกลางเท่านั้น ดังนั้นนะครับก็อาจจะเจ็บตัวอยู่บ้าง หากเจอผู้เล่นที่ใส่การ์ด Skeleton Worker มาทำการโจมตี แต่อย่างน้อยก็ยังโชคดีนะครับที่เป็นเผ่า Formless ซึ่งเป็นเผ่าที่ผู้เล่นเนี่ยมักจะไม่ได้ใส่การ์ดที่ทำให้ตีเผ่านี้ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในขณะที่จะต้องมาลงโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นด้วยกัน หรือว่าพวกโหมด PVP เป็นต้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับด้วยความที่ Earth Lord เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงในระดับ S ซึ่งหากเราทำการ Awake ไปได้จนถึงขั้น 10 นะครับก็จะถูกเปลี่ยนรูปร่างไป ให้มีดีไซน์ที่สวยงาม แล้วก็เอฟเฟกต์ที่อลังการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ Exclusive Skill หรือว่าทักษะพิเศษของ Earth Lord กันต่อเลยครับ โดยสำหรับ Exclusive Skill ของ Earth Lord นั้นจะมีชื่อว่า Super Gravity Field โดยความสามารถนะครับก็คือจะทำการกาง Gravity Field ที่มีความกว้างในระยะ 5 เมตรนะครับเป็นระยะเวลา 4 วินาที ซึ่งก็จะทำการดึงแล้วก็ provoke monster ที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับมารวมกันที่ใจกลางของ Gravity Field อีกทั้งก็ยังจะทำการลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับของ monster เหล่านั้นลงเป็นจำนวน 50% ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ skill นี้ทำงานอยู่นะครับ Earth Lord เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงเป็นจำนวน 50% ด้วยกัน ต่อมาครับ หากเราทำการ Awake 3 Earth Lord ได้ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ Earth Bind ที่จะช่วยเพิ่มความกว้างให้กับ Gravity Field ที่จากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 5 เมตร เป็น 5.5 เมตร แล้วก็ยังทำให้ศัตรูที่อยู่ใน Gravity Field นั้น ได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 15%ถูกลดความเร็วในการโจมตีลง นอกจากนี้นะครับ Variable Cast Time Fixed Cast Time แล้วก็ Cooldown ของศัตรูที่อยู่ใน Gravity Field เนี่ยก็ยังจะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเป็นจำนวน 30% สูงสุดเป็นจำนวน 5 ตัวด้วยกันครับ มาต่อกันที่ Awake 5 นะครับ Gravity Field เนี่ยจะอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นจากเดิมที่ 4 วินาทีเป็น 6 วินาที นอกจากนี้นะครับ Earth Lord เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลง จากเดิมที่ 50%เป็น 60%ทำให้สามารถที่จะยืนรับ damage เนี่ยได้ดีขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ส่วนการ Awake 8 นะครับ อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะจะมีเอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือ Earth Shield ที่จะทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ที่ยืนอยู่ใน Gravity Field เนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงไปจำนวน 30%แล้วก็จะทำการอัปเกรด Effect Earth Bind ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้น หากยืนอยู่ใน Gravity Field ที่จากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 15%ก็จะกลายเป็น 25%แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตี รวมไปถึงเพิ่ม Variable Cast Time Fixed Cast Time แล้วก็ Cooldown ของศัตรูเหล่านั้นนะครับให้มากยิ่งขึ้น ที่จากเดิมเนี่ย 30%เป็น 50%ด้วยกันครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับกับขั้น 10 ที่จะทำให้ Gravity Field นั้นมีระยะเวลาคงอยู่ที่นานมากยิ่งขึ้นจาก 6 วินาทีเป็น 8 วินาที อีกทั้งนะครับ Earth Lord เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลง ในขณะที่เปิดใช้งานสกิลนี้อยู่ จากเดิมที่ 60%เนี่ยเป็น 70%ครับ ดังนั้นหากใครต้องการเอา Earth Lord มาใช้แค่เฉพาะดึงมอนสเตอร์ที่อยู่บริเวณโดยรอบเข้ามาเท่านั้น ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้อง Awake อะไรเลย แต่หากใครต้องการที่ให้ Earth Lord เนี่ยมีความสามารถในการปั่นป่วนผู้เล่นด้วยกัน โดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นสายโจมตีเวทอย่าง High Wizard แล้วก็ High Priest เนี่ยอย่างน้อยก็จะต้องทำการ Awake ไปที่ระดับ 3 สุดท้ายเลยนะครับหากใครอยากให้ Earth Lord เนี่ยมีความสามารถในการ support ทีมได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับการ Awake ไปที่ระดับ 8 เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ Attribute กันบ้าง ด้วยความที่ Earth Lord เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมือนถูกออกแบบมาให้แท้งโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีความโดดเด่นอะไรเลย ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องเน้นเนี่ยนอกจากในเรื่องของพลังชีวิต พลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวทแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องหานั่นก็คือ Skill Cooldown Acceleration หรือว่าการลด skill cooldown ลงเพื่อให้ Earth Lord เนี่ยสามารถใช้สกิล Gravity Field ได้บ่อยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งในส่วนของ Equipment นะครับของที่ผมจะใส่เนี่ยหลักๆเลยก็คือเป็นเซตเพิ่มพลังชีวิตนะครับเป็นจำนวน 4 ชิ้น ส่วนอีก 2 ชิ้นนะครับสามารถที่จะปรับได้ตามลักษณะการใช้งานของแต่ละคนเลย อย่างผมเนี่ยก็จะใส่เป็นเซตเพิ่มพลังโจมตี 2 ชิ้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเซตความเร็วโจมตี หรือว่าเซต mana ก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู Passive Skill ที่น่าสนใจเพิ่มเติมหลังจากที่เราทำการ Awake หรือว่าเลื่อนขั้น Earth Lord กันบ้างนะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือขั้นที่ 1 นั่นเอง ที่เมื่อใดก็ตามนะครับที่ Earth Lord เนี่ยมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า 50% ก็จะถูก boost พลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวทขึ้นมาเป็นจำนวน 50%แล้วก็ยังจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 5%ของ Max HP ต่อเนื่อง 5 วินาที แต่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะมี cooldown อยู่ที่ 20 วินาทีนะครับ passive ต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยจะได้รับหลังจากที่ทำการ Awake 3 นะครับ โดยหาก Earth Lord เนี่ยได้รับ damage จนถึงตาย ก็จะเข้าสู่สถานะอมตะนะครับในช่วงระยะเวลา 3 วินาที อีกทั้งนะครับก็ยังทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้อีกด้วยเป็นจำนวน 40% ของ Max HP แต่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะมี cooldown อยู่ที่ 60 วินาทีนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Passive Skill ที่จะได้รับหลังจากที่เราทำการ Awake 4 นะครับ นั่นก็คือหาก Earth Lord ใกล้ตายเนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ mana ให้กับเพื่อนๆที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับเป็นจำนวน 20%ด้วยกัน ทีนี้นะครับ Passive ที่น่าสนใจอีกอันเนี่ยจะได้รับก็อยู่ในช่วงของการเลื่อนขั้นหรือว่า Awake ไปที่ระดับ 9 เลยนะครับ เป็น Passive Skill ที่มีความสามารถในการเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวท ให้กับเพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ในปาร์ตี้ที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับเป็นจำนวน 10%แต่ก็จะทำการหัก mana ของ Earth Lord เป็นจำนวน 2 หน่วยในทุกๆ วินาที ซึ่งเอฟเฟกต์ในการ boost พลังป้องกันกายภาพแล้วก็พลังป้องกันเวทนี้นะครับจะถูกปิดใช้งานทันที หาก Earth Lord เนี่ยมี mana เหลือน้อยกว่า 10%ครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือส่วนของการ cultivate นั่นเองครับ โดยสำหรับ status ที่เราจะต้องรีหาเนี่ยนั่นก็คือค่า Vit แล้วก็ค่า Int นั่นเองครับ โดยในส่วนของค่า Vit นั้นก็จะช่วยเพิ่มทั้งในส่วนของพลังชีวิต แล้วก็พลังป้องกันกายภาพ ส่วนค่า Int เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของพลังป้องกันเวทครับ ทั้งนี้นะครับอาจจะหาค่าหลักเพิ่มเติมเพื่อช่วยเพิ่มในส่วนของ Crit Def แล้วก็หากใครดวงดีหน่อยนะครับการที่ได้ค่า STR แล้วก็ AGI มาเนี่ยก็จะช่วยทำให้การโจมตีปกตินั้นรุนแรงแล้วก็รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ส่วนที่สำคัญอะไรมากนะครับ โดยสำหรับภาพรวมแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่า Earth Lord เนี่ยมีความสามารถที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือความสามารถในการดึง monster ที่อยู่บริเวณโดยรอบเข้ามา ซึ่งหากเอาไปใช้ในโหมด PVP หรือว่าโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถที่จะดึงผู้เล่นด้วยกันเข้ามาได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมีความสามารถในการปั่นป่วนที่น่าสนใจอีกนะครับหากเราไม่ทำการ awake เลยเนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลงได้นะครับแต่หากทำการ awake ไปอีกสักหน่อยก็จะสามารถปั่นป่วนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ศัตรูเหล่านั้นนะครับได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถูกลดความเร็วในการโจมตีลง และที่สำคัญเลยนะครับก็คือความสามารถในการปั่นป่วนผู้เล่นที่เป็นสายโจมตีเวท ไม่ว่าจะเป็น High Wizard หรือว่า High Priest นะครับ เพราะมีความสามารถในการเพิ่ม Variable Cast Time Fixed Cast Time แล้วก็ Skill Cooldown ทำให้ผู้เล่นเหล่านั้นนะครับสามารถที่จะร่าย skill ได้ช้าลง หรือว่าใช้ skill ในครั้งถัดไปเนี่ยได้ช้าลงนั่นเอง ซึ่งก็เป็นความสามารถในการปั่นป่วนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสร้างความปวดหัวให้กับผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวแหละครับ สุดท้ายเลยนะครับหากใครที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อย และสามารถที่จะ awake ไปที่ขั้น 8 หรือขั้น 9 ได้ ความสามารถในการ support ทีมของ Earth Lord เนี่ยก็จะดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เพราะนอกจากจะช่วย boost พลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวทให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ได้แล้ว ก็ยังจะทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เหล่านั้นนะครับได้รับ damage จากการถูกโจมตีเนี่ยลดลงสูงสุดถึง 30% ด้วยกันครับ สุดท้ายก็คือในแง่ของการใช้งานครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้ Earth Lord มาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ในทุกคอนเทนต์เลยครับ โดยเฉพาะคอนเทนต์ไหนที่เราต้องมีแท้งและเราไม่สามารถที่จะหาแท้งได้ อย่างเช่นหอคอยร้อยชั้น หรือว่า Endless Tower นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ Earth Lord เป็นแท้งจำเป็นประจำปาร์ตี้ได้ ซึ่งนอกเหนือจาก Endless Tower แล้วนะครับ ก็ยังมีหลายโหมดเลยครับที่สามารถที่จะเอา Earth Lord เนี่ยไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และนี่นะครับก็คือ Earth Lord สัตว์เลี้ยงในระดับ S ที่มีความสามารถในการแท้งแล้วก็สามารถที่จะรวบศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยเข้ามาเพื่อให้เราสามารถสร้างความเสียหายได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ